ขวัญพิมพ์อัปสรเผยนาทีสุดท้ายลาสรพงศ์บอกพ่อจากไปแบบยิ้มๆวันที่ 11 มีนาคม ได้จัดทำพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และสวดพระอภิธรรม สรพงษ์ชาตรี ศิลปินแห่งชาติ และนักแสดงเจ้าบทบาท ที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด ในวัย 73 ปี โดยมีเหล่าคนบันเทิงเดินทางมาร่วมงานโย-ทัศน์วรรณ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา อดีตภรรยา และขวัญพิมพ์อัปสรเทียมเศวต ลูกสาวได้ให้สัมภาษณ์เปิดความในใจ โดยพิมพ์อัปสรได้กล่าวว่า รู้ว่าป่วยมาพักใหญ่ โดยคุณพ่อมีประสงค์ว่าไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง คุณพ่อแข็งแรงมากๆ ก็คิดว่าเดี๋ยวรักษาก็แข็งแรงเหมือนเดิม ก็กลับมา ช่วงแรกๆไม่ได้ไปเยี่ยม เพราะเป็นช่วงที่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ หลังๆได้ไปร่วมงานกับคุณพ่อเยอะ คือทุกครั้งที่ไปกอง พ่อจะหกสูงแข็งแรงมากๆ ในอายุประมาณนี้ ก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็หาย แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอะไรกันแน่ แล้วก็มาเป็นช่วงโควิด ต่อมาตอนอาการเยอะขึ้น จากที่ตอนแรกเราเหมือนว่าป่วยนิดๆหน่อยๆ ก็เริ่มช้าลง เริ่มไม่ได้เดินเหินได้สะดวกเหมือนเดิมพักใหญ่ แต่เป็นช่วงโควิด จึงไม่อยากบอกใครให้เขามาเยี่ยมพ่อกำลังใจดีมาตลอด คือพ่อเป็นคนแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ กำลังใจดีตลอด แม้กระทั่งเมื่อวานก็ไปแบบกำลังใจดี ไปแบบยิ้ม เมื่อถามว่าได้อยู่ด้วยวินาทีสุดท้ายด้วยไหม พิมพ์อัปสรกล่าวว่า ใช่ ปกติทุกครั้งที่ไป ความดันจะเห็นว่าอยู่ที่ 140 130 ขึ้นขึ้นลงลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือ ความดันตก ตอนที่เข้าไปประมาณ 70 มันลดกว่าเดิมเยอะคุณหมอบอกว่าพยายามปั๊มพยายามช่วยแต่ก็ไม่ขึ้น วินาทีที่เข้าไปจับมือคุณพ่อ ทุกครั้งมือคุณพ่อจะอุ่น แต่เมื่อวานคุณพ่อเย็น เราพยายามบีบให้อุ่นขึ้น เราก็ใจเสีย ทุกคนก็พยายามเอาใจช่วย แต่คุณพ่อก็สู้มาเยอะแล้ว คุณหมอยังบอกเลยว่าถ้าความดันตกนานขนาดนี้ คุณพ่อยังอยู่ได้เรื่อยๆ จนกระทั่งค่อยๆตอนแรกคุณหมอบอกว่ายังคิดว่าจะเสียก่อนเวลาจริง แต่คุณพ่อก็ยังหายใจได้อยู่ จริงๆก็พูดตลอด พูดจนว่าถ้าคุณพ่อไม่ไหวจริงๆ ก็ไม่ต้องห่วงอะไร ทุกคนก็ช่วยกันพูดว่าเราเคารพไม่ว่าพ่อจะอยู่หรือไป ก็อยากให้ไปแบบไม่ต้องทรมาน สิ่งที่ทุกคนทำคือพยายามให้เขาไม่ทรมาน เขาจะนิ่งสงบ เปิดบทสวดไปด้วย ไม่เคยอยู่ในอาการเจ็บคุณพ่อสู้ตลอด หน้าตาสดใส ทุกครั้งที่ไป เพิ่งมีอาทิตย์ที่แล้วที่ซูบ ทุกครั้งพ่อปกติ เพียงแต่อาจจะมีความเจ็บป่วยในร่างกาย หน้าตาแรงกำลัง แข็งแรงกว่าขวัญด้วยซ้ำ อาทิตย์สุดท้าย เริ่มซูบลงอย่างเห็นได้ชัด เราได้เห็นว่าท่านสู้สุดๆ บางช่วง หมอก็ให้เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น พ่อแสดงออกให้เห็นว่ารับรู้นะ อาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ไม่มีช่วงที่ไม่ได้รับรู้ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com